ผมใช้ iPhone Air มาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ผมทั้งรักทั้งเกลียดมาเลยนะครับ บางอย่างนี่คือชอบมากๆเลย แต่บางอย่างก็แบบขัดใจ และเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบมันสุดๆก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวเครื่องของเขานี่เองนะครับ คือตัวเครื่องเขาบางมากๆเพียง ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ใครคิดภาพไม่ออกคือเราสามารถเอาเหรียญสิบ บาท สาม เหรียญมาวางซ้อนกันนะครับผมแล้วเอา iPhone Air ไปวางเทียบ ต้องบอกว่าเหรียญสิบ บาทยังสูงกว่าเลย กับน้ำหนักตัวเครื่องเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้นนะ เทียบกับมือถือทั่วไปที่ปกติก็บางอยู่แล้ว อย่าง iPhone สิบหก เนี่ยยังหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัมเลย การใช้มือถือเครื่องนี้มันความรู้สึกที่ผมไม่ได้สัมผัสมานานมากนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงมือถือยุคก่อนนะครับ ยุคก่อนสมาร์ทโฟน ที่มือถือมาจากตัวเครื่องเล็กๆเบาๆ พกไปไหนมาไหนก็สบาย ไม่ได้หนักกระเป๋าเหมือนมือถือทุกวันนี้นะครับ เวลาใช้นานๆแล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าข้อมือจะเสื่อมได้แบบปัจจุบัน อีกจุดที่ผมรักสุดๆของ iPhone Air นะครับ คือกล้องหน้าตัวใหม่ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ผมบอกเลยว่าใครที่ต้องทำมาหากินด้วยกล้องหน้ามือถือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ไลฟ์ถ่าย vlog ควรซื้อ iPhone ปีนี้มากๆ เพราะว่ากล้องหน้าเขาดีแบบดีมากจริงๆนะครับผม คุณภาพของภาพที่ได้ต้องบอกว่าดีแซงรุ่นเก่าไปได้เยอะมากๆ แล้วต้องบอกเลยว่าอาจจะดีกว่ากล้องหลังของมือถือหลายๆรุ่นอีกต่างหาก และอีกฟีเจอร์ที่ชอบคือปกติถ้าเราอยากได้ภาพแบบแนวนอนหรือวิดีโอแบบแนวนอนเนี่ยเราจะต้องถือมือถือแนวนอนใช่ไหมซึ่งบอกเลยว่าถือแบบเนี้ยถือนานๆบางทีมันเมื่อยแล้วก็มีโอกาสทำมือสั่นได้ง่ายกว่าถือแนวตั้ง แต่ iPhone เนี่ยเขามีความสามารถพอกดตรงนี้ปุ๊บเขาจะสลับภาพเป็นแนวนอนได้เลยแม้ว่าเราจะถือมือถือแนวตั้งอยู่ และที่สำคัญคือมันไม่มีการสูญเสียคุณภาพหรือรายละเอียดจากปกติแม้แต่นิดเดียว
นี่คือวิดีโอจากกล้องหน้าของ iPhone Air นะ ซึ่งผมชอบมากเลยคือปกติถ้าผมอยากจะถ่ายให้ภาพแนวนอนแบบเนี้ยผมก็ต้องถือมือถือแนวนอนใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมสามารถถือมือถือแนวตั้งได้เลยที่สำคัญคือความกว้างของวิดีโอเนี่ยมันเท่ากันด้วยนะ แล้วอันเนี้ยคือผมถือโดยใช้มือเปล่าไม่มีการใช้ขาตั้งกล้องใดๆเลย แล้วก็ไม่ได้ต่อไมค์ด้วยนะอันนี้คือเป็นไมค์ของ iPhone Air เลย แล้วเนี่ยครับคือ ทองหล่อเสียงดังมาก ก็ลองดูกันนะว่าไมค์เปล่าๆแบบไม่ต่อเนี่ยเสียงมันดีแค่ไหนแต่ที่ผมเคยลองมาผมว่ามันโอเคเลยนะ และเจ้าตัวฟีเจอร์เนี่ยที่ผมสามารถหมุนจะถือถ่ายแนวนอนแนวตั้งยังไงก็ได้ อันนี้คือ ตอบโจทย์มากๆเลยนะทำให้เราไป adapt ในการใช้งานได้หลากหลายขึ้น แล้วก็ทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกขึ้นด้วยนะ
แต่ความบางของเจ้า iPhone Air เนี่ยครับที่ทำให้มันมีสิ่งที่ต้องแลกไปแล้วก็นั่นแหละคือสิ่งที่กลายเป็นปัญหาในการใช้งานของผม ก็มีปัญหาพื้นๆอย่างที่หลายคนพูดกันคือมีกล้องหลังแค่ตัวเดียว อันนี้ส่วนตัวบอกเลยว่าไม่ได้สร้างปัญหาในการใช้งานกับผมเท่าไหร่นะ เพราะโดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมใช้กล้องหลังมือถือเนี่ยผมก็ใช้อยู่แค่ หนึ่ง เท่าถึง สอง เท่าเท่านั้นเนี่ยแหละ แล้วผมก็ลองซูมระดับ สาม เท่าจนถึง ห้า เท่าก็ต้องบอกว่าคุณภาพภาพที่ได้เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เอามาใช้งานต่อได้อยู่เลยนะครับผมแต่ที่เป็นปัญหาของการใช้งานจริงๆคือลำโพงนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วลำโพงของ iPhone เขาจะมี สอง ตัวด้านบนและด้านล่างใช่ไหม ซึ่งด้วยความบางเฉียบสุดๆของเขาเนี่ยจนเขาไม่มีพื้นที่ยัดอะไรเลยนะ เขาก็เลยตัดลำโพงด้านล่างออกไปนะ ลำโพงตอนนี้มีตัวเดียวนะครับ ก็คือนี่ด้านบนตรงเนี้ยที่เขาใส่รวมไว้กับลำโพงสนทนาเลย ซึ่งคุณภาพเสียงต้องบอกว่ามัน น่าผิดหวังมากๆนะครับผมอย่างแรกก็คือเวลาดูคลิปนะครับผมเสียงมันจะไม่สมดุลมันจะออกมาฝั่งซ้ายฝั่งเดียวฝั่งขวามันก็จะโล่งๆหายๆไปมันขาดมิติเสียงแบบที่ปกติแล้ว iPhone ทำได้อย่างที่สองคุณภาพและความดังเสียงที่แบบว่าสู้ iPhone รุ่นอื่นๆไม่ได้เลยนะตัวเสียงค่อนข้างบางเบสก็ไม่มีความดังก็น้อยเจอเสียงดังๆหน่อยตัวลำโพงก็ไม่สามารถส่งเสียงสู้ได้แหละและอีกจุดที่เพิ่มความหงุดหงิดก็คือเหตุผลที่เขาเอาลำโพงตัวล่างออกเพราะเขาต้องการตัดอะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นออกเพื่อทำให้เครื่องบางที่สุดใช่ไหมแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่จำเป็นเลยสำหรับรุ่นนี้แต่เขาก็ยังใส่มานะครับก็คือเนี่ยครับปุ่มชัตเตอร์ขนาดงานงาน present น่ะเขายังไม่ยอมกดใช้เลยก็ไม่รู้เขาจะใส่มาทำไมนะครับเอาออกแล้วใส่ลำโพงให้ยังจะดีกว่าอีกซึ่งไอ้ลำโพงตัวเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ iPhone มันสูญเสียความพรีเมียมของ iPhone ไปเหมือนกันนะอีกจุดคือแบตเตอรี่ของ iPhone Air นะครับที่เขาผ่านการ test มาหลายเจ้ามากๆว่าจะแบตเตอรี่ขนาด สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยมันอึดกว่าที่เห็นนะแต่ว่ามันก็ยัง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์อยู่ดีผมใช้งานจริงก็ต้องบอกว่ามันก็อึดอยู่นะเมื่อเทียบกับขนาดแต่ว่าใช้ทั้งวันเนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงไม่พออยู่เหมือนกันซึ่งผมก็รู้สึกว่าคุณไม่ต้องมาทำบางขนาดนี้ก็ได้ถ้าคุณจะทำตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยหนาขึ้นมาคุณยอมเพิ่มความหนาขึ้นมาอีกนิดก็ได้แล้วผมขอแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นที่ทำให้การใช้งานแบบพ้นวันได้อย่างสบายใจมากขึ้นจะดีกว่าไหมมันเลยกลายเป็น iPhone ครึ่งๆกลางๆที่เพิ่มเงินอีกแค่ สามพัน บาทคุณได้ตัวโปรแล้วอะแต่คุณกลับมาเจอ iPhone ที่มีดีแค่ความบางและต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างไปและอะไรหลายๆอย่างที่เสียไปบางอย่างมันส่งผลต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจนเรื่องเสียงเรื่องแบตเรื่องกล้องอะไรแบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เอ้ยเสียไปเราคงไม่ได้ใช้หรอกอย่างความแรงเงี้ยคือ A สิบเก้า Pro มันแรงมากแต่เราไม่ได้ต้องการความแรงแบบนั้นตลอดเวลาแล้วเราคิดจริงๆอะระบบระบายความร้อนตัว Vapor Chamber ก็ไม่มีกล้องก็มีตัวเดียวพวกฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอเทพๆที่มันมีอยู่ในตัว Pro ในนี้ก็ไม่มีแล้วจะเอาความแรงระดับ A สิบเก้า Pro ไปทำไมแบตเตอรี่ก็ไม่อึดอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยงงๆต่อออกจอก็ไม่ได้มันก็เลยแบบเลยแล้วแล้วไอ้ความแรงนั้นต้องเอาไปทำไมแต่สิ่งที่มันส่งผลต่อการใช้งานชัดเจนลำโพงเราใช้ลำโพงกันบ่อยมากๆตัดออกกล้องเราใช้กล้องกันบ่อยอยู่แล้วตัดออกแบตเตอรี่เราใช้มือถือก็ต้องใช้แบตเนาะก็ลดลงก็เลยงงๆว่าเออมันมีความครึ่งกลางสูงมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับคือถ้าสรุปนะครับ iPhone Air เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ใช้มือถือไม่บ่อยใช้น้อยๆนะครับก็เลยไม่อยากพกอะไรหนักๆอ่ะคุณก็พกแค่นี้ก็ได้เบาๆบางๆคุณได้ความพรีเมียมระดับ iPhone เข้าไปได้จอใหญ่เข้าไปจบแต่ถ้าคุณเป็นคนใช้มือถือบ่อยคุณก็จะแบบไอ้นู่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีสุดท้ายคุณก็จะไม่อยากใช้มันครับยังไงก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ